สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ลุงทิพย์นะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาส่งรถนะคะ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ก็มาส่ง Everest Sport นะคะ วันนี้ ทิพย์นะคะเป็นฟอร์ด Everest รุ่นEverest Sport นะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามพี่นะคะว่าพี่ตื่นเต้นไหมกลับมารับรถวันนี้
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ <chuckles>
ตื่นเต้นอยู่นะคะ อันนี้เราเจอกันในช่องทางออนไลน์ใช่ไหมคะ เนาะก็ซื้อขายกันทางออนไลน์ก็คือ ตอนแรกก็กังวลอยู่ใช่ไหมคะว่าการซื้อขายออนไลน์มันน่ากลัวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอเราได้ลองสัมผัสการซื้อขายก็มันไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมคะพี่มีรถเก่ามา
ใช่ใช่ค่ะ
turn กับหนูด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ ตื่นเต้นไหมคะพี่วันนี้
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ <chuckles> ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นไหมคะ ชอบไหมคะพี่คันนี้
ก็ชอบ
ชอบนะคะ ก็คือศึกษามานานแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตนะคะ พาลูกค้าไปอธิบายวิธีการใช้รถแล้วก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ ไว้ยังไงก็ ขอบคุณพี่มากนะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเนอีกแล้วนะคะกับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนนะคะ วันนี้นะคะเนอยู่ที่ ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ มีรถ Everest ส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะจะเป็น Everest รุ่นไททาเนียมสปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะคะ วันนี้เนก็จัดชุดแต่งสวยๆให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้า request มาว่าอยากได้กระจังหน้านะคะ เป็นแบบม้า Mustang นะคะ พร้อมกับไฟนะคะ นี่จะไฟเป็นไฟ LED นะคะ รอบตัวม้านะคะแล้วก็พร้อมกับไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟแบบ 3 จุดนะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ซึ่งจะให้รับกับตัวรถที่ เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้าต่างๆนะคะ ก็จะมาเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็พร้อมกับอะคริลิกนะคะคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ คันนี้ไฮไลท์นะคะ เป็นไฟหน้าแบบม้า Mustang นะคะ คันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นไฟ Mustang 3 ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็เดิมทีวงแหวนอันนี้ไม่มีนะคะ เราติดตั้งเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นวงแหวน LED แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นงานอัปเกรดนะคะ แล้วก็เดิมทีมีไฟ daylight อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็น ไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คันนี้นะคะใส่คิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสี ดำเงานะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งก็จะ เข้ากับตัวรถนะคะในรุ่นนี้นะคะ พร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้ไม่อยากเปลี่ยนแม็กนะคะ ก็ใช้แม็กเดิมนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตัวรถนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็แม็กเดิมก็เป็นสีดำเงามาจากโรงงานแล้วนั่นเองค่ะ ชุดครอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบโลโก้ครอบกระจกนะคะ หรือไม่ก็เป็น ครอบมือจับนะคะ ก็เป็นสีดำเงาให้นะคะ ตรงนี้นะคะ ฟิล์มนะคะ ติดฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มขนาด 60-80% นะคะ ตรงนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ wrap หลังคานะคะ เป็น wrap หลังคาดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ติดเบ้ารองกันรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ฝาถังนะคะ เป็นฝาถังเอเวอเรสต์นะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็อันนี้นะคะ ไฟท้ายแล้วก็จะเป็นไฟท้ายแบบทับทิมนะคะอันนี้จะเป็นไฟเวลาเราเปิดไฟตัดหมอกนะคะ หรือไม่ก็เปิดไฟ ไฟหรี่นั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟท้ายตรงนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ GLC นะคะ ซึ่งก็จะเป็น ไฟวิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นโคมสีแดงนะคะ สวยงามนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นคาดท้ายนะคะเอเวอเรสต์นะคะ แบบมีไฟนะคะอันนี้เวลาเราเบรกจะเป็นสีแดงนะคะ เวลาเราเปิดเวลาเราถอยหลังนะคะ ก็จะเป็นสี ขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็เป็น7ที่นั่งนะคะ คันนี้เราไม่มี panoramic moonroof นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะแบบดึงขึ้นแบบ manual นะคะ ไม่ไฟฟ้านะคะสำหรับข้างหลังนะคะ ส่วนฝาท้ายเนี่ยก็เป็น hands-free เหมือนกันค่ะ แล้วก็เปิดปิดฝาท้ายเป็นไฟฟ้าพร้อมกับเปิดจาก กุญแจรีโมทได้นั่นเองค่ะ7ที่นั่งนั่งได้ ด้านหลังก็กว้างห้องโดยสารกว้างบรรทุกสัมภาระได้สูงสุดถึง900กิโลนั่นเองค่ะ ดูรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูด้านข้างเนาะ คันนี้นะคะโปรโมชั่นก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรือว่าจะเลือกเป็นชุดแต่งนะคะ หรือว่ารับเป็นส่วนลดก็สามารถทักเนสอบถามเนมาได้ หรือจะชอบแต่งแบบไหน ไม่ชอบแบบไหนก็เลือกกันมาได้นะคะ ในคลิปนะคะเนก็มีลงไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะคะ จะเป็นชุดแต่งเอเวอเรสต์นะคะ ต่างๆ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็ให้ลูกค้า request มาได้เลยนะคะ เนจัดการให้ตามคำขอนะคะ ข้างในค่ะเบาะหนังนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นไฟฟ้าส่วนฝั่งคนนั่งเนี่ยเป็น manual นะคะ พร้อมกับเบาะหนังตรงนี้จะเป็น ตัดสีน้ำเงินนะคะ เฉพาะเอเวอเรสต์นะคะอันนี้จะเป็นเดินด้ายน้ำเงินมาจากโรงงานนะคะ ก็จะมีตรงเบาะตรงคอนโซลนะคะคอนโซลแล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะเดินด้ายเป็นด้ายสีน้ำเงินมาให้นะคะ คันนี้ก็มีพวกระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed มาพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็มาเป็นจอเป็นจอขนาด 8 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ คอนโซลก็สวยงามนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินนะคะ นี่เลย เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะคะคันนี้นะคะพรมนะคะ วันนี้พรมก็เลือกเป็นพรมสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นพรมที่ เข้ากับตัว พรมตัวเบาะหนังนั่นเองค่ะ และไม่หรือเข้ากับข้างในค่ะ สีออกสีฟ้าๆนะคะ ก็รับกันได้ดีค่ะ ระหว่าง คันนี้นะคะจะเป็น Everest Sport นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังชมคลิปอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้เนก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอนะโมนะโมมาสวดนะโมและโบรุกัน ออมเอาหายละวันมาสวดได้มันวัน